สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูบรรยากาศทุ่งนานะคะ พาน้องหยกมาดูข้าวดูนาค่ะ
เดี๋ยวหนูนำไปเอง
ใกล้จะได้เวลาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะลุงป้าน้าอานะคะ
วันนี้มา
น่า
มาดูนาเนาะ ดูสระ
สัตว์วิหนูเห็นปลาด้วย
อันนี้เขาแม่ชอบกินตอนเด็กๆเนี่ย
วิอันนี้เหรอ
อืมใช่ มันรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมาก
เก็บได้ไหม
มันยังไม่สุก ถ้ามันสุกมันจะสีดำ พูดไปก็น้ำลายแตก
อยากกินมากเลยอะอยากกินไปกินอะ เก็บไปกินได้ไหม
เราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
อุ้ยนี่
อันนี้คือสระน้ำ
สระใหญ่มาก
สระน้ำแต่ก่อนตรงเนี้ย แม่จะนอนนาแต่ก่อน
ใช่
นอนที่นานะสมัยแต่ก่อน เพราะว่าถนนเขาไม่ได้สะดวกสบายเหมือนตอนนี้
โอ้โห มีแต่หอยนะอุ้ยเมื่อกี้หนูเห็นปลาด้วยมัน
อืม อืม
ลุกขึ้นมา
แต่ก่อนแม่จะอาบน้ำตรงสระเนี่ยนะ แต่ก่อนเขาไม่ได้ใช้สารเคมีสารพิษอะไรทั้งนั้น ก็อาบตรงนี้ได้ไม่เป็นไร
เมื่อก่อนมันลึกแล้วใช่ไหมอ่ะ
ก็เราก็อาบข้างๆตรงมุมมุมสระ ข้าวเรา ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วค่ะทุกคน
โอ้โหอันนี้สวยอ่ะ
อืมใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว ให้ดูบรรยากาศนะคะ
นี่มากเลย
ให้ดูบรรยากาศ
อันนี้ก็อ่อนมาก
อันนี้เขาก็จะเป็นนาของน้องหยกนะคะ นาฝั่งน้องหยก ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นคันนาแล้วอันนี้ก็ของป้าเขานะคะ ฝั่งนี้
มันตายแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
อืม
ไม่เคยได้มา นานานมากเลยนะคะ มาตั้งแต่ตอน ต้นกล้าอ่อนๆอยู่ ต้นข้าวอยู่เล็กๆอยู่ พากันมา
นี่ทุกคนมีผักบุ้งด้วย
พอได้มาอีกทีก็มาตอนที่ข้าวสุกแล้วนะคะ
มีผักบุ้งด้วยค่ะ
เออมีผักบุ้งด้วย
ผักบุ้งคู่
เอาเดินดีๆลูก เดี๋ยวกลิ้งไปอยู่ในทุ่งนา
ตรงนี้ข้าวขาวแม่
อ้าวนาฝั่งนู้นเขาเกี่ยวแล้วนะคะ
นี่แม่ตรงนี้มีหอยด้วย
ตรงนี้ก็มีหอยด้วยอืม
อุ้ยอยาก
อืมเดี๋ยวไว้นี่แหละลูกไม่ต้อง
อุ้ย หอยหอยมันเคลื่อนตัวอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเข้าไป
อยากจับอ่ะ
ภาพมุมสูงนะคะ นี่ มีความสุขไหมได้มานาเนี่ย
ไม่ความสุขมากเลยค่ะ
มีความสุขมากเลยร้อนก็ร้อน <laughs> เดินเล่นเดี๋ยวไปดู
แม่นี่ไงตรงนี้ที่พ่อที่พ่อเอาวัวไปใส่มันนะตรงเนี้ย
อ๋อ
ก็มาพักที่พ่อ
ตรงนี้ตรงนี้ก็มีเกี่ยวบ้างแล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นมะลิเบาค่ะ
เศษข้าวกัน
อืม
ไปกันค่ะทุกคนน้องหยดจะพาทุกคนนะคะไปดูตาเกี่ยวข้าวค่ะ
อุ๊ยปลา
อุ้ย เมื่อกี้เราเห็นปลาด้วย ว้าวทุกคนมีปลาด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาจับปลากันเลยค่ะ
เออจับใส่ถุง
ว้าว
ใส่กระสอบกระสอบอย่างใหญ่เลย
อุ้ย ปลา
พับพับกระสอบเลย เอาไปทอดเนาะ
ปลาตัวนี้
ไป ไปทางไหนแล้ว
แม่ปลาตัวนี้เพิ่งตายกินได้ไหม
นี่ไง ไม่ได้เอาปลาสดๆ
อุ้ยแม่ปลา
นี่ไงนี่ไง
ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้แม่เอาปลาช่อนเรา ปลาช่อน
โอ้พาน้องหยก มาดูนาได้จับปลาด้วย ดีใจไหมเนี่ย
มากับพ่อไม่ได้ตกปลาเลย
ไม่ได้จับปลา ไปขอถุงตา
อุ้ยแม่
ตาไม่มีถุงเนาะตาไม่มีถุงตาให้กระสอบมาอย่างใหญ่เลย
จับตรง ว้า ตรงนี้ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
นี่เห็นไหมทุกคน
ค่อยไปล้างมือก็ได้
โอ้ย มาคราวนี้คุ้มมากเลยได้จับปลาด้วย
ปลาตรงนี้นี่โอ้โห
น้ำมันแห้งน้ำมันแห้ง
เอาดื้อมากเลยโอ้ ทุกคน นี่คือครั้งแรกนะที่ได้มาจับปลากับแม่ที่นา
ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ตื่นเต้นมากใช่ไหม
โอ้โหตรงนี้เยอะมาก
อุ้ยอุ้ย
เลยนะคะทุกคน
พับพับปากถุง
อะไร
อันนี้ปลาหมอ
นี่ ตัวนี้ขยับตัวนี้ขยับ เก็บไปให้พ่อกินวันนี้
นี่ นี่เอ๊ะ
อืมอืมอืม เว้ย เว้ย โอ้โหเว้ยสิบี
โอ้ทุกคนดูสิคะ
คน เยอะมากเลยค่ะ
เอาเยอะมากเลยน้ำมันแห้งไงลูก
เป็นที่
เดี๋ยวแล้วพับพับกระสอบ
โอ้ โหตรงนี้ โอ้ยมันจะเอาน้ำมา อันนี้น้องหยกนะคะ อันนี้ มุดไปเลยดิแล้ว โอ้ย
อือหือ
เว้ย เอาอันนี้มาหนีบหนูอะแม่
เอาเข้าไปข้างใน
ตอนน้ำท่วมอ่ะมันหาปลายากมากเลยนะคะ เพราะว่ามันลึกไงใช่ไหม
อืม
โอ้ตรงนี้ก็เยอะ
ไปข้างใน
ได้มาเยอะเลยนะคะทุกคนโอ้ มีแต่ตัวดื้อๆเลยค่ะ เราไม่ได้ตัวใหญ่มาแต่อย่างน้อยเราก็ได้ตัวเล็กมานะคะว้าว
พอน้ำมันแห้งปลาก็จะมารวมตัวกันตรงเนี้ย
ว้าวตัวนี้
ไปดูพ่อเขาก็จะถามว่าให้ไปดูข้าวทำไมไปนานจัง
จับปลาค่ะ
จับปลาค่ะ
ว้าวแม่ตัวนี้ใหญ่มากเก็บไม่หน่อย
จับจับ
ไม่กล้าจับตัวใหญ่
ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะคะวันนี้กะว่าจะมาดูข้าวทีนี้เดินมาเรื่อยก็เห็น ปลาน้ำมันแห้ง
เฮ้ยเห็นไหมเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห ว้าว ดูตรงนี้
เดี๋ยวค่อยไปล้างที่บ้าน
ทุกคนน้องหยกได้ปลาช่อนแล้วว้าย ว้าย น้องหยกสนุกมากเลยค่ะได้ทั้งมาดูข้าวได้ทั้งจับปลาด้วย ปลาตัวใหญ่ ตรงนี้มีแต่ปลาหมอเลยอะค่ะ เยอะมาก แข็งตายไปแล้ว สำหรับวันนี้น้องหยกก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะขอวันนี้ก่อนนะคะ
โห
ตอนแรกคิดว่าจะมาดูนาเฉยๆค่ะ ไปไปมาๆได้มาจับปลาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ลาไปก่อนค่ะ น้องหยก สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีใจมากได้จับปลาเนี่ย
ว้าว
เนี่ยนะคะทุกคนได้แล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย